เผยข่าวลือ HUAWEI กำลังทดสอบสมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่ มีดีไซน์คล้าย P60 Art ผสม P40 Pro หลายๆคนคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าทาง HUAWEI มีข้อจำกัดกับทางสหรัฐทำให้สมาร์ทโฟน HUAWEI ไม่สามารถใช้งาน 5G ได้เลยครับ ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา ล่าสุดครับเหมือนว่าจะมีข่าวดี เมื่อมีรายงานว่า HUAWEI กำลังทดสอบสมาร์ทโฟนที่รองรับ 5G อยู่ในตอนนี้ครับ ถึงแม้ว่ารายละเอียดของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้จะไม่มีมากนักนะครับ แต่ก็มีการเผยดีไซน์ที่น่าสนใจของ HUAWEI 5G รุ่นนี้ออกมาด้วยครับ โดยเราจะเห็นดีไซน์ฝาหลังที่มีความคล้ายคลึงกับ HUAWEI P60 Art สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวที่จีนไปไม่นานนี้เองครับ ซึ่งฝาหลังมีลวดลายเส้นโค้งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากน้ำในท้องทะเล และหน้าจอโค้ง 4 ด้าน แต่ก็มีจุดที่แตกต่างออกไปก็คือ โมดูลกล้องหลังที่วางเลนส์ทั้ง 3 ตัวอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมทำให้นึกถึงกล้องของ HUAWEI P40 Pro ไม่น้อยเลยครับ ซึ่งข้อมูลที่ว่านี้ยังคงเป็นเพียงข่าวลือ และระบุไว้เพียงแค่ว่าเป็นขั้นตอนการทดสอบเท่านั้นครับ เราอาจจะได้เห็นสมาร์ทโฟน 5G จาก HUAWEI จริงหรือไม่มีเลยก็ได้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี หาก HUAWEI หาทางแก้เกี่ยวกับเรื่อง 5G ได้จริง เราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ